แปลจากโดยเพจ Manhua lover ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ จูเยี่ยนเฉิน จูเยี่ยนเฉินตื่นสิ ตัวอย่างตามต้นฉบับพระเอกตามสตรอเบอรี่ที่ไหนให้มา แต่เธอเก็บเป็นสตรอเบอรี่เชื้อรา พระเอกจะตายไหมเนี่ย ฉันก็พูดไม่ได้เหมือนกัน โรงพยาบาลอยู่แถวนี้ฉันจะแบกเข้าไป ตัวละครสองมิติก็หนักขนาดนี้เหมือนกันเหรอเนี่ย เฮ้ย นายตื่นแล้วเหรอ นี่เธอพอใจกับสิ่งที่เธอเห็นหรือยัง แม่ อ๋อก็น่าประทับใจอยู่นะ พอใจมากแหละ <laughs> เสื้อผ้าของฉันล่ะ นี่หัวของเธอนอกจากเรื่องพวกนี้แล้วยังมีเรื่องอื่นอีกไหมเนี่ย ฉันถามเธอว่าเห็นฉันถูกทำร้ายจนเข้าโรงพยาบาลพอใจหรือยัง ขอโทษนะ แล้วเธอนุ่งผ้าแบบนี้ออกมาได้เลย ไม่มีทางเลือกนี่ รู้จักเอาเสื้อผ้าออกมาจะได้ แต่กลับคิดไม่ได้ว่าตัวเองต้องเปลี่ยนชุด เอาสวมซะ นายดีจริงๆ ฉันแค่เป็นห่วงตามหลักมนุษย์ หวังว่าเธอจะไม่เข้าใจอะไรผิด แล้วที่เธอตามติดฉัน ปรากฏตัวต่อหน้าฉันครั้งแล้วครั้งเล่า ฉันไม่ได้คิดบัญชีกับเธอเลยนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจพัวพันกับนาย จะเป็นนักเขียนฝึกงานของโจซื่อ วันนี้ตอนกลางวัน ก็แค่ไปทำงาน ใครจะไปรู้ว่าไปเจอนายที่ลิฟต์ได้ล่ะ เมื่อวานก็เป็นการกระชับความสัมพันธ์ในบริษัท ฉันดื่มจนเมาเลยไม่ทันระวังไปปิดฉันน่ะ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเข้าห้องนายได้ยังไง บางทีประตูบ้านของนายอาจจะปิดไม่สนิทละมั้ง ยังไงซะฉันก็ไม่ได้โกหกนายแม้แต่คำเดียว นายเรียกให้เลขาไปตรวจสอบได้นะ ช่วยฉันเถอะขอร้องละขอร้อง หยิบโทรศัพท์ออกจากเสื้อแจ็คเก็ตของฉันให้หน่อยสิ นายจะเอาโทรศัพท์ไปทำอะไร ไม่ใช่ว่าจะแจ้งตำรวจหรอกนะ โทษฐานวางยาพิษต้องติดคุกนานแค่ไหนเนี่ย หญิงโง่ ฮัลโหล ไม่ได้ตรวจตำรวจงั้นก็โทรไปหาใครอะ ข่าวดีมากข่าวดีมาก ระบบพบว่าพระเอกเลือกที่จะไว้วางใจนักเขียน ยินดีด้วยนักเขียนบรรลุเป้าหมายสำเร็จ อธิบายความเข้าใจผิด เปิดเผยตัวตน ได้รับ 20 คะแนน ว้าว สามารถจับฉลากการเสี่ยงโชคได้ เพื่อรับทักษะพิเศษเพื่อช่วยนักเขียนทำภารกิจให้สำเร็จ มาแล้วมาแล้ว เป็นลูกสะใภ้นานวันสุดท้ายกลายเป็นแม่ผัวในที่สุด ฉันไปสือจีก็ลุกขึ้นยืนได้สักที เฮ้ นายเรียกฉันเหรอ เหม่ออะไรนะ นี่คนนี้แปลกจริงๆ ฉันเรียกเลขามาแล้วเธอไปได้แล้วล่ะ ฉันบรรลุเป้าหมายแล้ว ทำไมเขายังไล่ฉันไปอีกล่ะ ค่ำคืนในโรงพยาบาลชายหญิงผู้โดดเดี่ยวในห้องผู้ป่วย แบ็คกราวด์ยอดเยี่ยมขนาดนี้ นี่เขาไม่อยากมีอะไรเกิดขึ้นกับฉันเลยเหรอ ไม่มีจุดอ่อน <laughs> ก็เป็นแบบนี้แล้วต่อไปพวกเราจะพัฒนาความสัมพันธ์กันยังไงล่ะ ถูกแล้วมาก็อายมากอยู่แล้ว ผลได้มาตกอีก โจเหยียนฉันเห็นว่าฝนตกเลยปล่อยวางไม่ได้ จึงมาหาฉันงั้นเหรอ ฉันรู้อยู่แล้ว <laughs> คุณนี่เอง สวัสดี คุณคือไปจือซีสินะ ผมเป็นเลขาของท่านประธานโจ หวังเสี่ยวหมิง ประธานโจให้ผมเอาร่มมาให้ รบกวนคุณแล้วล่ะ แก้วร่มมาให้ ฉันเลิกเกลียดเหล็กแข็งที่ไม่เปิดโล่งกันนี้สมัด นี่คุณกำลังส่งฉันกลับเหรอ ไม่ใช่ครับ ผมจะไปเอาของที่บ้านท่านประธาน เฮ้ย มีหน้าถามเลย โทษทีฉันพูดมากเกินไป ท่านประธานผมกลับมาแล้วครับ ลำบากก็ละไม่ได้หลุดความจริงไปใช่ไหม เปล่าครับ ผมไม่ได้บอกว่าคุณให้ผมไปส่งเธอ แค่บอกว่าคุณให้ผมไปเอาของที่บ้าน รองเท้าที่คุณอยากได้ครับ เอ๊ะไม่ได้ละคุณให้ผมถือโอกาสไปหยิบรองเท้ามาด้วยนะ ทำไมรองเท้าสองข้างของคุณถึงพังขนาดนี้ได้ล่ะครับ นายถามฉันเหรอ ไม่รู้ว่าคุณโง่ที่ไหนทำ ฮะใช่ ทำไมถึงจามล่ะคงไม่ได้เป็นหวัดหรอกนะ กริ๊งกริ๊งกริ๊งเออเออเออ ฮัลโหล เมื่อวานก็โดดไงวันนี้ถึงเวลาทำงานแล้วแต่ยังไม่มาอีกฉันเตือนเธอไว้เลยนะไปจีซือถ้าเธอไม่ถึงบริษัทภายในครึ่งชั่วโมงเธอไม่ต้องมาทำแล้ว หัวหน้าแผนกของเธอนั่นแหละรีบตื่นมาทำงานได้แล้ว ฝึกงานในบริษัทของพระเอกเพราะว่าได้จะได้สะดวกต่อการใกล้ชิดกันระหว่างพระเอกและนางเอกเพื่อจะได้จัดวางตามฉากได้ พระเอกไม่อยู่ที่บริษัทจะไปบริษัททำไมล่ะ เข้างานมีแต่ทำให้ความคืบหน้าที่ต้องพิชิตใจพระเอกอะช้าลง งานจะตื่นมาทำไมอะ เก็บของเก็บของไปสแกนหน้าที่โรงพยาบาลของพระเอกดีกว่ากำแพงเหล็กกล้าก็จุดการโจมตีของฉันไม่ได้ ฮะ อืม เอ้ยเอ๊ะ ไม่เหลืออะไรเลย ฮะ ทำไมต้องรันทดขนาดนี้ก็ได้มั้ง อะไรกันเนี่ย <laughs> นักเขียนลืมไปแล้วเหรอเธอกำหนดตัวละครหญิงเธอเป็นหนี้จำนวนมากเพื่อตามหาพ่อที่หายตัวไปสาวน้อยผู้บอบบางทั้งน่าสงสารและใช้ชีวิตอย่างลำบาก ไม่ไปทำงานหาเงินเธอก็มีชีวิตอยู่ต่อไม่ได้นะ ไม่ต้องพูดแล้วฉันไปก็ได้ ตอนที่ฉันเขียนส่วนนี้ของบริษัทฉันรวบรวมมันเขียนทีเดียวตอนแรกงานที่นางเอกทำก็คือร่างต้นฉบับพนักงานตัวเล็กๆไปทำงานจริงๆเดาว่าคงแค่ดื่มชากับจับปลาชิวๆ ในเมื่อเธอมาทำงานทันเวลา ฉันจะยังไม่ทำอะไรเธอหัวหน้าชื่อ พวกเรามาคุยเรื่องงานกันดีกว่าการเขียนคำร่างนิตยสารใหม่รายสัปดาห์ที่เธอส่งให้ครั้งก่อนมีปัญหานะ หัวข้อสัปดาห์นี้คือธรรมชาติฉบับร่างมีความว่องไวมีชีวิตชีวาเหมือนปลาเน้นการอยู่ร่วมกัน อย่างกลมกลืนระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ มีชีวิตชีวาว่องไว ในขณะเดียวกันก็ต้องมีความสนุกไม่จำเจมีความหวนคิดถึงคลาสสิกเรียบง่ายแต่น่าประทับใจแล้วก็ติดหู เธอแก้หน่อยแล้วกันนะ คลาสสิกเรียบง่ายหวนคิดถึงไม่จำเจ สนุกนะประทับใจติดหู แค่นิดเดียวเหรอเนี่ย มีสติหน่อยเพื่อเงินเท่านั้น ฉันทำได้ ไม่ได้ ต้องทำไหม ทำไม ทำไม ช่วยด้วย วันนี้ทั้งวันจึงแก้ไปทั้งหมด8ฉบับ สุดท้ายแล้วเธอคงไม่ได้บอกว่าเอาฉบับแรกหรอกนะ เฮ้ เธอคิดแบบนี้เหรอ งั้นก็ทำตามที่เธอบอกแล้วกัน ฆ่าฉันซะ ฆ่าฉันตอนนี้เลย เฮ้ย วันจันทร์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ เครื่องพิมพ์ไร้ความรู้สึก วันพฤหัส วันศุกร์ ฉันพอแล้ว นี่คือนิยายโรแมนติกเหรอ มันนิยายธุรกิจชัดๆ ทุกวันนี้ฉันถูกหัวหน้าฉิวรังแก ต้องทำงานหนักทุกวันจนถึงเที่ยงคืน เหมือนกับอยู่ในคุกไม่มีผิด แทบไม่ได้เจอหน้าพระเอก แต่ไม่ใช่ว่าหน้าปกนิตยสารเป็นหน้าเขาแล้วล่ะก็ ฉันก็ลืมไปแล้วว่าเขาหน้าตายังไง ฉันอยากเปลี่ยนงานขืนเป็นแบบนี้ต่อไป ถ้าไม่อดแต่ก็คงเหนื่อยตายแน่นอน ยอมแพ้เธอ เธออยู่บริษัทยังสามารถเจอหน้าพระเอกได้ เปลี่ยนงานจะยิ่งได้แยกจากพระเอกจริงๆ จากนิยายโรแมนติกจะกลายเป็นนิยายธุรกิจจริงๆอะ คิดให้ดีนะ ถึงต่อให้ไม่ทำงานนะ เธอก็เสียเวลาไปเปล่าๆอยู่ดี ไม่ได้ทำเรื่องที่มีประโยชน์อะไร เธอกำลังบอกว่าฉันไร้ประโยชน์ไม่มีทางจับโจเหยียนเฉินได้สินะ คือฉันคิดว่าเธอไม่ต้องรีบร้อนใจไป พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดแล้วไม่ใช่เหรอ วันหยุดเธอก็มีเวลาไปเยี่ยมโชเหยียนเฉินแล้วนี่นะ ถูกต้อง พรุ่งนี้ฉันต้องไปแต่งหน้าสวยๆ ไปเจอโจเหยียนเฉินให้เขาเซอร์ไพรส์สักหน่อย วันหยุด อย่าหนีนะ หยุด โจ อะไรเนี่ย เรื่องบ้าอะไรอีกแล้ว อะไรกัน เป็นไงบ้าง ไม่เป็นไรใช่ไหม เอาขึ้นเปลสิ ไม่ได้ยินว่ามีใครเรียก ให้ผมไปดูไหม ไม่ต้องละฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง น่าจะเป็นคนไข้ของเขาเหนียวออกมาแล้วมั้ง ไปทำตามที่บอกเลยเมื่อกี้ได้เลย ได้ครับ เธอตื่นแล้วเหรอ โอป้าคนนี้คือใครกัน บอกข่าวร้ายเธอเรื่องหนึ่งขาของเธอหักนะ แต่โชคดีเธออยู่โรงพยาบาลเลยเชื่อมให้เรียบร้อยแล้ว จิตแพทย์เสี่ยวลู่เมื่อกี้เธอถูกคนไข้ของเขาชนล้มนะ เพื่อรับผิดชอบก็รออยู่ที่นี่จนเธอฟื้น จิตแพทย์หนุ่มเสี่ยวลู่ ขอโทษด้วยนะ เป็นเพราะฉันทำให้ขาเธอหักอะขาที่หักต้องใช้เวลา100 วันเพื่อเชื่อมต่อกัน อย่างน้อยเธอต้องพักอยู่ที่โรงพยาบาล1 เดือน ฉันต้องนอนโรงพยาบาลเหรอ ใช่ ฉันต้องโรงพยาบาล ใช่ ทำไมเธอถึงดูดีใจละเนี่ย งั้นงานของฉันล่ะ ฉันช่วยล้างเธอเรียบร้อยออกแบบรองให้แล้ว อีกอย่างระหว่างที่เธออยู่ที่โรงพยาบาลค่ายาค่ารักษาฉันออกให้หมดเลย นายเป็นคนดีคนแรกที่ฉันเจอในโลกใบนี้ ชมมันเกินไปแล้วชมมันเกินไปแล้วล่ะ เธอพักผ่อนดีๆล่ะ ฉันยังมีธุระ บายบายพ่อคนดี แย่แล้วตรวจสอบCT ที่สมองด้วยสิเหมือนสมองจะเปลี่ยนไปแล้ว ได้ค่ะ ขาเจ็บนี่ดีมาก ไม่ต้องไปทำงานด้วย แถมยังอยู่โรงพยาบาลหลายๆวันได้ที่เจอกับโจเหยียนเฉินอีกต่างหาก ไม่ได้เห็นจริงๆ ถ้าที่ฉันรู้มาโจเหยียนเฉินกำลังทำเรื่องออกจากโรงพยาบาลนะ ไงนะ เขาแค่อาจเป็นพิษ อยู่โรงพยาบาลแค่1 สัปดาห์ก็นานมากแล้ว เอ๊ะ อีกอย่างถึงตัวไอ้เขาไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลชั่วคราว พวกเธอก็ได้เจอกันไม่ได้อยู่แล้ว เธอต้องอยู่อีกตั้ง1 เดือน อ้าย ฉันทำผิดต่อสวรรค์หรือไง จะมีความรักทำไมมันยากกันเย็นขนาดนี้ ลาก่อนแม่น้ำเจียงหู จุดจบอันสิ้นโลกมาถึงแล้ว